สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Seven Knight Rebirth ใน Server Global กันนะครับ วันนี้เรามาทำการทำตามสัญญานะครับกับ Challenge สุดบ้าระห่ำอีกแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆได้ทำการโพลโหวตให้ผมนะครับทำการเล่นใน Server Global นะครับ แบบเวอร์ชั่นฟรีศูนย์บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยทำไปแล้วนะครับใน Challenge นี้ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับสามารถดูในคลิปบันทึกการเดินทางย้อนหลังได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการ บันทึกการเดินทางในเซิร์ฟเวอร์ global เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งรอบนี้เรามาพร้อมข้อมูลเต็มเปี่ยมนะครับ แล้วก็ไม่มีการลองผิดลองถูกใดๆ มาด้วยความมั่นใจล้วนๆนะครับ ผมสามารถทำ challenge นี้สำเร็จนะครับ ด้วยการผ่านด่าน สิบสี่ขีดห้าสิบ นะครับ เข้าสู่ทวีปมืดด่านฝันร้ายนะครับ แล้วก็สามารถจบได้โดยไม่เติมเลยนะครับ ตามประวัติหน้าจอนี่เลย เพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังได้ในการเดินทางแบบของจริงนะครับ ในไลฟ์สดทั้ง สาม อี พี ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ไปย้อนดูได้เลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปการเดินทางให้ฟังกันนะครับ แบบ รวบรัดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ว่าผมเนี่ยเจออะไรบ้างนะครับ ดวงดีหรือดวงไม่ดียังไง ไปดูกันครับผม เติมเกม อาร์ เอ็ม Classic ผ่าน ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกคุ้มกว่าเติมเองเข้าไวทันใจ ทั้งยังมีบริการเติมเกมและล็อกเกมในภาคอื่นอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บไซต์รับส่วนลดคืนเป็น Richman Coin พร้อมทั้งยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน หากคุณสนใจสามารถเติมได้เลยวันนี้ที่ richman shop dot com หรือ แอดไลน์ Richman Shop ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาเริ่มการเดินทางกันเลยนะครับ ผมก็ได้เวลาเข้าสู่เกมนะครับทำการกรอกชื่อที่คุ้นเคยนะครับ อย่าง Rydens นะครับ ชื่อประจำช่องของเรานะครับ สร้างให้เรียบร้อย พร้อมที่จะเข้าสู่โลก Seven Knight Rebirth อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลย เข้ามาถึงปุ๊บก็ต้องเจอเหตุการณ์ที่คุ้นเคยนะครับทำการรับของรางวัลนะครับในการสตาร์ทเริ่มต้นนะครับ ตัวเกมมีกิจกรรมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้าหาญตัวมิโฮะ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่คุ้นเคยนะครับ อย่างพวก Battle Pass พวกตัวของแพ็คเติมตังต่างๆครับ แล้วก็แน่นอนว่าไอเทมสตาร์ทเริ่มต้นนะครับ อย่าง ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ รอบนี้แจก S ราเชลมาให้เราได้เล่นอย่างง่ายมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือพร้อมที่จะกาชากันเลยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ต้องมานั่งลุ้นอีกแล้วนะครับว่าตัวละครสตาร์ทเริ่มต้นของเราเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับ เพราะว่าในบรรดา ห้า ตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยอยากได้ตัวละครที่ชื่อว่ายูชินมากที่สุดนะครับ แต่ผมเองก็แอบกลัวเหมือนกันนะครับว่า มันจะได้ ตัวซ้ำตัวเดิมย้อนรอยคลิป ครั้งแรกของผมนะครับที่ผมเปิดนะครับ หวังว่ามันจะไม่เป็นตัวนั้นนะครับอ่ะพร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับผม นี่คือ สิบ โลการันตีนะครับที่จะได้รับ ตัวละคร ห้า ดาวนะครับ starter เริ่มต้นที่จะช่วยให้เราเนี่ยเล่นในช่วงเริ่มต้น ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่ดีที่สุดสำหรับตู้นี้นะครับก็คือยูชินนะครับรองลงมาก็จะเป็นเฟลิก้านะครับเนียลูลี่แล้วก็กระจอกสุดก็คงเป็น พีดัมเหมือนเดิม ซึ่งผมก็ไม่อยากได้นะครับ แอบเซ็งๆแอบเสียวๆอยู่นะครับก็นั่งคุยกับคนในไลฟ์สดว่าเฮ้ยเนี่ยมันดูมันคงไม่ออกซ้ำหรอกมั้ง เกมมันคงไม่อยากให้เราได้คอนเทนต์นะครับหรืออยากให้เราแบบ ต้องเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่งคุณสามารถดูได้เลยนะครับย้อนไปเลยในวิดีโอนะผมได้พีดัมจริงๆนะครับเอาละได้เวลานะครับที่จะมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราเนี่ยจะได้ ตัวอะไรนะครับขอร้องนะได้โปรด ออกตัวละครนั้นเถอะ ตัวละครที่ เป็นตัวละคร ซี ซี ที่ดีที่สุดในเกม ยูชินนะครับตัวนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลุยด่านได้ง่ายยิ่งขึ้นเอาละทนไม่ไหวแล้วมาพร้อมสาม สอง หนึ่งไปเปิด ฮึบ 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 ฝีมือของเราต้องพัฒนาต่อไป ใช่แล้วครับแชท เกม Seven Knight Rebirth มันเล่นผมอีกแล้วนะครับมันออกมาเป็นพีดัมอีกแล้วโอ้ยเศร้ามากเลยแล้วผมอ่ะ รับปากคนดูไว้ไงว่า ผมจะตั้งใจเล่นแล้วผมจะไม่รีไอดีเพราะถ้ารีไอดีก็ติ๋มนี่ช่องเราเล่นเป็นทุกอย่างอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการเปิดกาชาต่อครับซึ่งเป็นตู้ของตัวเทโอนะครับก็ไม่ได้เชื่ออะไรเหมือนกันนะครับก็เหมือนเดิมนะกากๆเหมือนเดิมโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการตะลุยด่านกันเลยนะครับไปจนถึงด่านหนึ่งขีดยี่สิบนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น key point หลักนะครับของพวกที่เป็นสาย รี ไอ ดี ทั้งหลายนะครับว่า ด่านหนึ่งขีดยี่สิบเนี่ยมันจะให้ตั๋วค่อนข้างเยอะนะครับจากการเล่นบทเนื้อเรื่องพื้นฐานนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยที่ตะลุยด่านเนี่ยต้องอย่าลืมนะครับที่จะมาทำ quest ตรงนี้ด้วยนะครับเมื่อทำเสร็จเนี่ยจะได้ใบกาชาในแต่ละด่านด่านละสิบใบนะครับ หลังจากที่ได้ใบกาชามาแล้วเนี่ยก็เอามาเปิดกาชาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับแล้วก็ลุ้นว่า จะให้ได้ตัวละครที่ดีนะครับก็หวังว่าคุณเนี่ยจะได้ตัวละครดีๆไป ตะลุยด่านกันนะครับซึ่งอันนี้จะให้ดูเลยว่า พี่เรเดนเนี่ย รอบนี้เนี่ย ดวงเนี่ยบอกเลยว่าหนัก กว่าครั้งไหนๆนะครับถ้าคุณคิดว่า ไอ ดี ที่เล่นเกาหลีเกลือบัดซบแล้วนะครับ ไอ ดี นี้หนักกว่าครับคือคุณดูดิเปิดมาคือแดงเดียวอ่ะ แดงเดียวไม่ว่านะแดงเดียวแบบไม่ได้ใช้ด้วยนะครับก็คือแบบทำใจเลยเพราะยังไงเนี่ยเราก็ต้องทำการเร่งเปิดกาชาในตู้ Pick Up นะครับให้ได้ร้อยครั้งเพื่อที่จะเอาไปเป็นตู้เลือก Wishlist นะครับ Wishlist คือตัวเลือกแบบที่เราต้องการนะครับแต่ผมเองก็แอบคาดหวังให้มันออกตัวแดงเยอะๆนะ ก็ได้แต่ลุ้นนะครับจริงๆ มันก็ได้ยากอะนะเวอร์ชัน global เนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ไง ได้มามีแต่ตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับก็มีแค่คารอนที่เอาไว้ใช้ลง กันวัวนะครับแต่ผมก็ยังไม่มีเอสปาด้าเลยนะครับซึ่งการผ่านด่านเนี่ยก็จะได้ใบกาชาด้วยนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมรับมากันนะครับซึ่งมันจะได้ใบกาชา ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยครับคนก็เอาใบกาชาเนี่ยมา เปิดตัวละครนะครับเพื่อตามหานะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็จะมา ทำการเปิดตู้เทโอด้วยนะครับตรงนี้ก็คือเพิ่งเริ่มเลยนะครับยังเปิดไปแค่สิบครั้งเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็จะมีให้เปิดกันนะครับซึ่งผมเนี่ยจะแนะนำว่า Ruby เนี่ยให้เปิดที่เฉพาะ ตู้เทโอเท่านั้นนะครับถ้าคุณโชคดีนะครับมีโอกาสที่จะได้เทโอไวบางคนเนี่ยที่เขา รี ไอ ดี กันเนี่ยเขาก็ รี ไอ ดี เพื่อหาตัวของเทโอนี่แหละถ้าเกิดว่าไม่ได้เทโอไวเนี่ยเราก็จะได้มีเวลาไปหาอย่างอื่นด้วยนะครับเอาละเปิดออกมาแล้วนะครับใบแดงนะครับทั้งหมดสองใบนะครับเปิดไปก็อ้าวได้ตัวน้องแมวนะครับโคลอี้นะครับตัวนี้ใช้บ่อยนะครับแล้วก็อุ้ยฝีมือของเราต้องพัฒนาต่อไปตัวอะไรเอ่ยอืมประโยคเดิมที่คุ้นเคยครับ พีดัมอีกแล้วได้ข่าวว่านี่ตู้เทโอไม่ใช่เหรอ มันมาไวอีกแล้วนะครับ ใน stream ที่ผมตะโกนโหยหวนเสียงดังเลยแต่บ่นมากไม่ได้เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ย ได้ pick up rate เต็มร้อยเลยครับก็คือรอบต่อไปถ้ามันออกตัวส้มอีกเนี่ยจะเป็นตัวละคร เทโอ แล้วนะครับโอเคหลังจากที่เกลือแล้วนะครับเราก็ลุยด่านต่อจนถึงด่านสองขีดหนึ่งนะครับตัวเกมเนี่ยจะทำการสอนเราฟาร์ม ruby นะครับซึ่งตัวเกมในเวอร์ชันนี้เนี่ยมีการปรับปรุงนะครับก็คือจะทำให้เราฟาร์ม ruby ได้ง่ายขึ้นพร้อมทั้งแจกตัวของเรมาให้เราเลยครับซึ่งผมก็เอาเรเนี่ยมาตะลุยด่านเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปฟาร์ม ruby แล้วนะเพราะว่าเปิดมาถึงปุ๊บเราได้หกดาวบวกห้าเลยซึ่ง status ของเรเนี่ยมันสูง มากๆครับทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านด่านได้สบายๆเลยแล้วก็สามารถที่จะเอาเรเนี่ยไปลงมังกร เริ่มต้นได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบ อยากจะได้อุปกรณ์ดีๆใส่นะครับเพราะว่าตัวของเรเนี่ยมันยังลงวัวไม่ได้มันเคลียร์ลูกน้องไม่ทันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมังกรเนี่ยสบายๆเลยครับซึ่ง step ของไรเดนเนี่ยเราจะยังไม่แน่ใจนะครับว่าผมเนี่ยจะเล่นทีมวัวหรือเล่นทีมมังกรตรงนี้ก็คือก็เปิดมังกรไว้ก่อนเพราะอยากได้ชุดอุปกรณ์มังกรเนี่ยเอามาใส่ เพื่อให้ status ของตัวละครมันสูงยิ่งขึ้นนะครับเวลาได้มาก็จะเป็นพวก อุปกรณ์สี่ดาวนะครับแล้วก็เอามาใส่เพื่อตะลุยด่านหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการตะลุยด่านไปเรื่อยๆครับจนถึงประมาณด่านห้าขีดสามสิบซึ่งคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยทุลักทุเลมากๆแล้วนะครับในการผ่านด่านนี้แปลว่า status เราเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วผมก็เลยทำการไปตะลุยหอคอยนะครับทำการหาทรัพยากรต่างๆนะครับเพื่อที่จะ เอามาอัปเกรดตัวละครให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มี item code เข้ามาด้วยนะครับอันนี้จะเป็นลูกเพจส่งมาให้นะครับผมก็เลยกรอกโค้ดหลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องทำการ ตัดสินใจนะครับครั้งสำคัญนะครับว่า เราจะตัดสินใจที่จะลง raid อะไรนะครับเพราะเรายังไม่มีตัวแบกเลยนี่ ไอ ดี ไม่มีรีนะครับผมก็กำลังลังเลอยู่ว่าจะเอาตัวตู้เลือกเนี่ยเลือกอะไรดีเลือกสนิปเปอร์ สำหรับลงดันวัวเลือกจูพี่สำหรับลงดันมังกร หรือเราจะเลือกเรนะครับเพื่อที่จะใช้สำหรับตะลุยด่านไปด่านไกลๆแต่พอเราคิดไปคิดมา เราอยากได้เทโอเนี่ยตัวเทโอมันเก่งกว่าใช่ไหมเราก็เลยอ่ะกัดฟันนะครับรอบนี้ขอเป็นมังกรเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเคยเล่น sniper มาแล้วนะครับแล้ว sniper เนี่ยมันจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะว่า ถ้าคุณปลดล็อก sniper ได้ไม่เยอะเนี่ยหรือคุณเกลือระหว่างทางเนี่ยมันจะเล่นยากมากๆแล้วมันจะลาก ไอ ดี คุณไป สามสี่ วันเลยจนกว่า ไอ ดี คุณจะฟื้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจเป็นจูพี่แทนนะครับเพราะจูพี่เนี่ยปั้นง่ายกว่านะครับแล้วก็เล่นง่ายกว่าพอได้มาแล้วเนี่ยก็ทำการอัปเกรดจูพี่เลยครับเพื่อให้ status สูงที่สุดนะครับตอนนี้ก็ปลดล็อกหกดาวบวกห้าอย่างรวดเร็วครับใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาตัวละครทุกตัวละครของเราเนี่ยใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการไปลอง test ที่มังกรกันนะครับว่าจูพี่ของเราเนี่ยสามารถที่จะพา ตัวเราเนี่ยไปลงมังกรได้ไหวประมาณไหนนะครับอันนี้เป็นจูพี่หกดาวบวกห้าใส่ของสองช่องเลยนะครับซึ่งก็ต้องตีตัวอื่นด้วยเพราะการที่คุณจะลงมังกรไปชั้นสูงเนี่ยคุณไม่ได้ตีแค่จูพี่ตัวเดียวนะครับก็ต้องตีทุกตัวนะครับซึ่งระหว่างนี้ผมก็จะพยายามตีทุกตัวให้ได้ประมาณห้าดาวนะครับซึ่งคุณลองสังเกตดูดีๆครับผมห้าดาวหมดแล้วนะครับแล้วก็ผมจะมา test ลงที่มังกรหกดูสักหน่อยว่าไหวหรือเปล่าปรากฏว่าจูพี่นะครับแค่ ขั้นหนึ่งนะครับสามารถฟาร์ม มังกรหกได้สบายๆเลยครับเรียกว่าแบบ ง่ายมากๆเลยครับคุณเอาอุปกรณ์จากชั้นสี่ชั้นห้ามาใส่ครับแค่สองชิ้นก็สามารถจบมังกรหกได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาจูพี่นะครับ ไปเก็บก่อนนะครับแล้วก็กลับมาตะลุยด่านนะครับที่ด่านหกขีดสามสิบเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครเรากลายเป็นห้าดาวแล้วก็สามารถที่จะตะลุยด่านได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีแวะเปิดกาชาบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับว่าจะมีโอกาสได้ตัวดีๆไหมซึ่งตรงนี้ผมก็จะมาเปิดตู้เทโอกันเหมือนเดิมนะครับเพราะเก็บรูบี้ได้มาครบแล้วก็หวังว่าจะได้ตัวดีๆนะครับไปเปิดตู้เทโอกันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยากได้เหมือนกันนะคือจริงๆผมอยากได้เทโอมากๆเลยครับเพราะว่า เราเนี่ยไม่มีตัวผ่านด่านเลยแล้วปรากฏว่าอุ๊ยมาครับใบม่วงนะครับอันนี้ก็ เป็นตู้เทโอมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายความว่าการันตีเป็นเทโอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนเพราะรอบแรกเนี่ยเราหลุด rate เป็นตัวพีดัมไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันลุ้งอีกรอบนึงเนี่ยหรือตัวดำๆเนี่ยก็คือจะเป็นการการันตีอย่างแน่นอนว่าจะได้รับตัวละครที่ชื่อว่าเทโออย่างแน่นอนสำหรับผมผมถือว่าตัวเทโอ ไอ ดี นี้มาไวนะครับก็เสียไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลโดยประมาณนะครับก็ได้เทโอหนึ่งตัวก็ไม่แย่นะครับ หมดหายสิ้นดีไม่มีความมืดใดที่มีอาจบดบังแสงจันทร์ได้นะครับกลับมาแล้วนะครับกับ ตัวละครเทโอนะครับเข้าสู่ ไอ ดี ของผมใน Server Global อีกครั้งหนึ่งจุดเด่นของเทโอนะครับก็คือมี skill หมู่ที่รุนแรงนะครับสอง skill เลยตีทั้งหมดด้วยนะครับพร้อมทั้ง มี Critical Rate สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้สูงมากๆเลยอันนี้จะเป็นตัวละคร เทโอที่ ไอ ดี Raiden ได้ตัวแรกนะครับถือว่าดวงดีอยู่นะครับแต่ก็ดวงดีใจดีใจชื้นได้ไม่นานนะครับหลังจากนั้นพอเปิดอีกสิบรอบนะครับก็เกมเหมือนจะรู้แหละว่าอ่ะแจกโชคเยอะไปแล้วก็ รับ ใบฟ้าไปเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยซึมกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าแบบ เออเกมมันแบบ อยากให้เราได้ดีใช่ไหมเราก็แบบใจร้อนไง ได้ใบฟ้าแล้วก็โมโหไปไปรับในกิจกรรมนะเกมจะมีกิจกรรมในเรื่องให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ แล้วก็จะได้ใบกาชามาสุ่มด้วย ซึ่งผมเองเนี่ยก็รีบร้อนครับมากดใบกาชาเพราะหัวเสียที่ได้ใบฟ้าเพิ่ม สิบ ใบนะครับแอบรู้สึกว่าเกลือเกินไป หลังจากนั้นพอลองกดดูปรากฏว่า คุณคิดว่าผมจะได้ใบสีอะไร ผมมา action ขนาดนี้ ใช่แล้วครับแชทมันฟ้าสองรอบติดเลยครับ <laughs> โอ้ยไม่ไหวจริงเกลือเกินนะครับ ก็ทำใจครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการหาตัวละคร ห้า ดาวนะครับ สอง ตัวนะครับ มาปลดล็อกภารกิจของเรากันนะครับ ก็คือเราจะปลดล็อกจูพี่ สี่ ช่องกันนะครับ ซึ่งการผสม ห้า ดาวเนี่ยมีโอกาสได้ตัวละครที่เป็น โอ เจ็ด เค ด้วยนะครับ หรือ Seven Knight เก่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าได้เนี่ยราคา ไอ ดี พุ่งแน่นอน ซึ่งผมเปิดได้มาเนี่ยก็โชคร้ายหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ตัวรุ้งนะครับ ก็คือเป็นตัวปกติ เราก็มาลุ้นกันว่าไอ้ตัวปกติเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานจริงได้หรือเปล่า บางทีอาจจะเปิดมาได้อีวาอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าเปิดมาได้เรครับ อื้อหือ ถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว เพราะว่าเกมมันแจกมาให้อยู่แล้วนะ เรสำหรับตะลุยด่าน เพราะฉะนั้นเราได้เรมาเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้แต่นั่งมองเรนะครับ แล้วก็เอาไปกินซะนะครับ ก็ตัวที่เราจะกินนะครับ ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นตัวละครแบกของเราอยู่แล้วนะครับ ผมจะเอาตัวแบกมังกรก่อนนะครับ ซึ่งผมตัดสินใจที่จะปลดล็อกตัวละครจูพี่นะครับ ในช่องอาวุธนะครับ พอเราเนี่ยปลดล็อกช่องอาวุธเสร็จเนี่ย เราก็จะมีช่องสำหรับใส่อาวุธเพิ่มนะครับ เราก็จะทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอผมปลดล็อกช่องจูพี่เสร็จเนี่ย ผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือทำการฟาร์มต่อนะครับ เพื่อที่จะหาอุปกรณ์มาใส่นะครับ ให้ครบทั้ง สี่ ช่องนะครับ หลังจากที่เราได้ครบ สี่ ช่องแล้วเนี่ย เราก็ไป test ที่ตัวของมังกรเจ็ดเลยครับ ซึ่งปรากฏว่าสบายกว่าเดิมเยอะเลยครับ ยิงโป้งเดียวคือแบบมังกรเจ็ดเกือบล้มนะครับ ก็คือผ่านได้แบบสบายๆเลย จริงๆมันยังผ่านไม่ชัวร์นะ เพราะว่าอาวุธยังไม่ได้คัตออฟไง แต่อย่างน้อยเนี่ยใส่อาวุธมั่วๆเนี่ย แต่ยังสามารถที่จะจบมังกรเจ็ดได้เนี่ย ก็ถือว่าในช่วงวันแรกเนี่ย ไอ ดี นี้ถือว่าสบายแล้วนะครับ มีที่ไว้สำหรับหาอุปกรณ์หกดาวนะครับ ซึ่งก็จะต้องวัดดวงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอผมได้จูพี่ปลดล็อกสี่ช่องเนี่ย ผมก็ทำการไปลงดันธาตุนะครับ ไล่ไปเลยครับทุกธาตุเลยครับ ตั้งแต่ดันธาตุน้ำ ธาตุมืด ธาตุดิน ธาตุแสงนะครับ เพื่อที่จะเอาทรัพยากรจากการลงดันธาตุนะครับ มาใช้ในการอัพหกดาวให้กับทุกตัวของเรานั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวละครเราเนี่ยยังหกดาวไม่ได้ เพราะต้องไม่มี เพราะยังไม่มีดันธาตุใช่ไหม ผมก็ไปลงดันธาตุมาเรียบร้อย ผมก็จัดการอัพตัวละครไล่ไปเลยครับ ทีละตัวเลยครับ ตั้งแต่อีวานนะครับ ปลดล็อกหกดาวให้เรียบร้อยนี่เป็นไง ลงดันธาตุ เพราะเรามีจูพี่แบกอยู่แล้วไง จูพี่มันแบกดันธาตุได้นะครับ ก็เลยเอามาแบก หลังจากนั้นเนี่ยผมก็อัพต่อครับ จนครบทุกตัวนะครับ เมื่อกี้เราไปลงอีวานมาแล้วก็อัพตัวของยูอีต่อเลย ซึ่งผมตัดสินใจจะเอาอีวานกับยูอีเพราะว่ามันเป็นตัวที่ลงมังกรอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการอัพทุกตัวเป็นหกดาวนะครับ เราก็มี status ที่มากพอนะครับ ที่จะตะลุยด่านได้ สบายๆเลยครับผมไล่ยาวเลยครับตั้งแต่ด่านเจ็ดนะครับไปยาวๆเลยครับแล้วก็มีแวะเปิดกาชาบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับเนื่องจากว่ายังไงเนี่ยกาชาก็ต้องพยายามหาให้ได้นะครับเผื่อเราจะโชคดีได้ตัวดีๆเอาไว้เติบโตนะครับซึ่งเกมก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ดู ไอ ดี Raiden Stream ตลอดจะรู้เลยว่า ไอ ดี นี่ของผมเกลือมากๆเลยครับผมเปิดมาแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับไม่เคย ได้ตู้ใน Wishing เลยก็คือ ผมได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ไม่เป็นไรผมก็ไม่ย่อท้อครับพยายามปลดล็อก ช่องตัวละครต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ทำการผสมห้าดาวบวกห้าอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเพื่อที่จะ หาหกดาวนะครับไปปลดช่องตัวละครต่อไปนะครับซึ่งตัวละครตัวต่อไปที่เราจะปลดนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่า จะต้องเป็นตัวแบกอีกหนึ่งตัวของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับว่าจะปลดตัวอะไรสำหรับใครที่ยังลงดันมังกรไม่ได้เนี่ยก็ ลงดันมังกรให้ครบนะครับอันนี้เราก็จะปลดจูพี่ครบทั้งสี่ช่องแล้วเพราะตอนแรกเนี่ยเราปลดแค่อาวุธเนี่ยเราได้แค่ความแรงไงแต่มันไม่ได้ความถึกแต่ตอนนี้เนี่ยเราปลดครบสี่ช่องแล้วเราก็จะได้ครบเซตเลยครับแต่ว่าผมเนี่ยแอบมีลังเลนิดนึงครับเพราะว่ามันจะมีอาถรรพ์พิเศษของเกมนี้อย่างหนึ่งเลยก็คือหากคุณทำการปลดจูพี่หรือสนิปเปอร์เป็นสี่รูปุ๊บนะครับ มันจะมีโอกาสออกซีอินเยอะขึ้นไม่รู้เป็นอาถรรพ์อะไรนะครับเหมือนครั้งที่แล้วที่ผมลงคลิปไปในบันทึกการเดินทางของนินจาเรผมปลดสี่ช่องปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย การันตีตัวต่อไปมันออกซีอินอัดหน้าผมเลยผมก็เลยไม่กล้าที่จะอัพครับก็กำลังลังเลอยู่แต่ก็บอกคนดูไปว่าเฮ้ยโอกาสเกิดขึ้นน่ะมันน้อยนะมันไม่เป็นไรหรอกมั้งก็ไม่เป็นไรครับเราก็เชื่อคนดูนะครับก็ทำการปลดจูพี่สี่รูได้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการปั้นเทโอเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ตัวฟาร์ม raid แล้วตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องลุยด่านแล้วครับเราก็ทำการวน loop เหมือนเดิมนะครับทำการตะลุยด่านนะครับฟาร์มหาของนะครับปลดล็อกช่องเช่นเดิมนะครับแล้วก็ ลงหอคอยนะครับเอาใบกาชามาเปิดเหมือนเดิมครับ ซึ่งใช่แล้วครับสิ่งที่ทุกคนกำลังคิดอยู่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าคุณครับ ไอ ดี Raiden นะครับ โดนคำสาปอีกแล้วนะครับผมเนี่ยแบบ ใน stream นะผมหัวร้อนมากเลยแบบโคตรหัวร้อนเลยแบบร้อนจริงๆอ่ะคือเราเพิ่งปลด จูพี่สี่ช่องนะครับแล้วเนี่ยมันเลยการันตีตอนแรกเนี่ยผมสบายใจแล้วเออมันเลยการันตีแล้วเราไม่ได้ไปแล้วเราได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ใช้ใช่ไหม ผมก็เลยแบบอ่ะก็เปิดกาชาต่อปกติแล้วกันเดี๋ยวเผื่อมันจะมา ปรากฏว่ามาจริงครับนี่มาดูเลยนี่ก็จะเป็นแสงคือเกมนี้เนี่ยเวลาเปิดมาเนี่ยมันจะมี แสงที่มีโอกาสที่จะได้ตัวรุ้งด้วยนะครับแต่เกมมันจะไม่บอกอย่างนี้ได้ตัวฟ้าใช่ไหมฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าเลยแต่ถ้าเกิดว่าเวลามันได้ตัวที่เป็น ตัวพิเศษเนี่ยมันจะไม่ได้มีแสงตลอดทุกรอบครับคุณต้องกดคลิกดูก่อนนี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นแสงรุ้งๆอย่างนี้ซึ่งมันจะมีโอกาสเขาเรียกว่าแตกแตกมืดได้แตกแสงมืดได้ซึ่งพอตอนนั้นเนี่ยผมได้มาเนี่ยผมหันไปคุยกับคนดูแบบ รัวๆเลย เฮ้ยคนดูมันคงไม่มาหรอกมั้งเซอินน่ะ มันคงไม่มาแกล้งเราซ้ำหรอก คือเราเพิ่งจะอัพจูพี่ไปไง คือทุกคนดูไลฟ์กับผมอยู่ทุกคนรู้ว่าแบบไรเดนเพิ่งปลดล็อกจูพี่เพื่อฟาร์มมังกรเจ็ดมังกรแปด เกมคงไม่ออกเซอินหรอกมั้ง ปรากฏว่าใช่แล้วครับ ได้เวลาออกล่าปีศาจครับ มันมาจริงๆครับ ร้อนระอุทั้ง stream เลยหัวเราะกันลั่นเลยครับ ส่วนผมนี่ก็นั่งหน้าซีดไปครับเพราะว่าแบบ มาทำไมครับพี่ โอ้โห พี่ก็ใจร้ายเกิน คือเพิ่งปลดล็อกจูพี่เสร็จนะครับ แล้วอยู่ดีเซอินออกซึมนะครับ หลังจากนั้นก็อารมณ์เสียเลยครับ ลุยด่านยาวเลยครับ เพราะว่า ยังไง loop วันแรกเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือปลดล็อกช่องนะครับ ให้ตัวลง raid แล้วก็ปลดล็อกช่องให้ตัวของเทโอนะครับ เพื่อทำการตะลุยด่านต่อนะครับ ซึ่งผมเองก็ มาถึงด่านเก้าขีดสามสิบแบบทุลักทุเลเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าแบบเกือบไม่ผ่านกันเลย เพราะว่าเราใจร้อนไง เรายังไม่ได้ปลดล็อกช่องตัวอื่น แต่โมโหไง ก็เลยทำการ ลุยด่านไปเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำการปลดล็อกช่องให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะใช้ ห้า ดาว สอง ตัวผสมกันนะครับ ได้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮเลเนีย พอได้มาเนี่ย เราก็ทำภารกิจ ในการปลดล็อกช่องตัวละครแบกดันของเรานะครับ แบกด่านของเราก็คือเทโอนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ในวันแรกของผมเนี่ย เทโอของผมเนี่ยปลดล็อกช่องที่สี่แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นไง ปลดล็อกช่องแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มีเทโอสี่ช่องแล้ว พร้อมที่จะตะลุยด่านกันแล้ว เพราะว่าตัวละครซีอินเนี่ยยังลุยด่านไม่ได้ ซึ่งผมก็ปลดล็อกปุ๊บ ผมก็ลุยด่าน สิบขีดสามสิบ เลยครับ ถ้าใครติดด่านนี้เนี่ย แนะนำเลยคุณปลดล็อกสี่ช่องตัวแบกเนี่ย ยังไง damage ของคุณเนี่ยเพียงพออยู่แล้วนะครับในการผ่านด่านสิบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการปั้นซีอิน ขึ้นหกดาวไปเลย เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการ ปลดล็อกช่องซีอิน แต่แล้วก็ตามเนี่ยผมยังไม่มีทรัพยากรนะครับมากพอ ก็เลยทำการไปตะลุยด่านต่อที่ด่านสิบเอ็ดนะครับทำการฟาร์ม แล้วก็จะเข้าสู่ช่วงวันที่สองนะครับ วันที่สองเนี่ยก็จะเป็นวันที่ผมทำการฟาร์มด่านสิบเอ็ดรัวๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยเก็บแร่เก็บทรัพยากรนะครับ ปลดล็อก เซอินสี่ช่องนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยในไลฟ์นะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งฟาร์ม เก็บทรัพยากรปลดช่องให้เซอินครับ พอเราปลดช่องเซอินเรียบร้อยหมดปุ๊บนะครับ เราก็ทำการมา ดูเลยครับว่าเออเนี่ยเราจะ ลงมังกรเนี่ยไหวถึงขั้นไหนแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ทำการ ไปตีมังกรเลยครับว่าเออผ่านด่านแปดได้เลยนะครับแบบ สบายๆเลยนะครับ แปลว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้อีกแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการหาทรัพยากรเหมือนเดิมนะครับ ไปลง arena นะครับ จน rank เป็นแพลตินัมนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการรับเพชรนะครับ มาเปิดกาชาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเราก็ยังไงก็ต้องเปิดกาชาตลอดไปอยู่แล้ว แล้วก็แต้ม arena เนี่ยที่คุณไปชั้นสูงเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้ ruby เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะค่อนข้างยากนะ เพราะว่าสู้กับผู้เล่นจริงๆ ซึ่งมันจะมีวัด speed วัด damage อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการ ตะลุยด่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นวันใหม่เราก็ต้องทำเหมือนเดิม ซึ่งมันจะมีกิจกรรม arena ด้วยนะครับ เมื่อคุณเล่น arena เยอะๆเนี่ย คุณจะได้แลกของได้ เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาลุ้นตัวการันตีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ ไอ ดี Raiden เลยครับ อยากให้ทุกคนดูไว้นะครับว่าเหตุการณ์นี้คืออะไรกัน เหตุการณ์นี้เนี่ยก็คือเหตุการณ์ตอนที่ผมเนี่ยกำลังจะเปิดตู้เทโอนะครับ อีกเพียงแค่ สิบแปด ครั้งเนี่ยเราจะได้รับตัวละครการันตีแล้วนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็คาดหวังว่าจะได้ตัวละครเทโอนะครับให้ได้ ซี หนึ่ง เพราะผมอยากได้เทโอสัก ซี สอง อะไรเงี้ยเพื่อเพิ่ม damage แต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็กำลังคิดอยู่ว่า อืมเราคงต้องเปิดกาชาไปเรื่อยๆนะ เพราะตอนนั้นผมไม่มีตัวละครสถานะเลยครับ ผมอยากได้ยูชินตั้งแต่ต้นวิดีโอเลย แต่ก็ไม่ได้ได้พีดัมใช่ไหม ผมก็กำลังเซ็งๆอยู่ว่า เอ๊จะทำยังไงดีนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็อยากได้ตัวของเทโออยู่ดีนะครับ ผมก็เลยทำการเปิดทีละใบนะครับ จนมันการันตีนะครับ นี่เรากดไปเลยทีละใบทีละใบ เพราะมันขาดอีกแค่ไม่กี่รอบแล้วไง เราก็เลยแบบกดทีละใบลุ้นไปเลย ซึ่งตัวละครที่ผมได้นะครับ จะเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญมากๆนะครับ ในการตะลุยเนื้อเรื่องของ ไอ ดี สายฟรีอันนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ มันคือตัวละครสถานะนั่นเองนะครับ การตะลุยด่านเกินด่านสิบขึ้นไปเนี่ยจำเป็นจะต้องมีตัวสถานะมาคอยหยุดบนเพื่อช่วยคุณนะครับ ซึ่งตัวละครการันตีที่ผมได้มาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมหวังเทโอนะครับ แต่ปรากฏว่าตัวละครที่ผมได้มาเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีกว่าที่ทุกคนคิดไว้นะครับ ลองทายซิว่าผมได้ตัวอะไร ตัวละครระดับ Seven Knight ที่มีความสามารถในการสร้างสถานะนะครับ ลองเช็คดูซิ ลองถามตัวเองดูซิว่าคิดว่าผมได้ตัวอะไรอ่ะระหว่างดูวิดีโอ ลองเดากันดู ซึ่งผมเองเนี่ยก็แอบแง้มดูก่อนนะครับว่าเป็น Seven Knight หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็น Seven Knight เนี่ยมุมเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนดาวกระจายใช่ไหมอ่ะโอเคผมเห็นดาวกระจายแล้ว แปลว่าเป็นพวกแก๊ง Seven Knight แน่ๆ ตอนนั้นเนี่ยคือตั้งใจไว้แล้วว่าเฮ้ยแม่งเทโอแน่เลยว่ะ มาทรงนี้ไม่น่าพลาด แต่ปรากฏว่าตัวละครที่ผมได้นะครับ กลับไม่ใช่เทโอนะครับ ตัวละครที่เราได้นะครับ ผู้แสวงหาสัจธรรมนะครับ เป็นตัวละครหนึ่งในทั้ง damage และก็ support สายเวทที่เก่งที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับ ผมได้ตัวละครเมลคีครับผม เมลคีเนี่ยหรือตัวละครที่เพื่อนๆทีมจอมเวทหลายๆคนเขาเรียกว่าแพร่เชื้อโควิดใช่ไหม ถ้าคุณได้เมลคีเล่นกับจอมเวทสามคน มันจะแพร่เชื้อ dot damage ใส่ศัตรูได้ แต่ความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่เมลคีมีแล้วผมชอบมากๆเลยเนี่ย จะเป็นความสามารถในการ stun monster ครับ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นท่า passive ของตัวเมลคีใช่ไหมเมลคีจะตายยากนะครับ มีประกันชีวิตหนึ่งรอบ แล้วก็จะมีท่าไฮไลท์นะครับ ก็คือท่านี้นะครับ ซึ่งจะสามารถทำการ stun monster นะครับ ได้สอง turn ซึ่งผมกำลังตามหาตัวละครตะลุยด่านอยู่พอดีเลย เพราะว่าผมเนี่ยมีแค่เทโอนะครับ มันไม่ไหว พอเรามีตัวละครอย่างเมลคีเนี่ยคุณเห็นไหมดูเมลคีใช้ skill เนี่ยมอนดาวขึ้นเลยครับหัวหมุนไปสามตัวนะครับพอผมเห็นอย่างนั้นปุ๊บผมก็เลยตะลุยด่านได้ยาวๆเลยครับตอนนี้ผมก็ ผ่านด่าน สิบเอ็ดขีดสี่สิบ ได้แบบสบายๆเลยแล้วก็ไม่จบแค่นั้นนะครับผมเอาเมลคีลุยต่อจนถึงด่าน สิบสองขีดสี่สิบ เลยเห็นไหมครับมีแค่ตัวควบคุมสถานะตัวเดียวนะครับคุณสามารถที่จะผ่านด่านสูงๆได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการลุยต่อยาวๆเลยครับ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม เลยครับแต่ว่า สิบสามเนี่ยแอบยากนิดนึงเพราะว่าตัวละครค่อนข้างแรงมากๆนะครับดังนั้นเราก็ต้องทำ stat เยอะๆนะครับแล้วก็ปลดล็อกช่อง ยู อี ของอีวานด้วยนะครับ พอผมปลดล็อกช่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็สามารถจบด่าน สิบสามขีดสี่สิบ ได้ และก็ในที่สุดเราก็เข้าสู่การฟาร์มด่าน สิบสี่ อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ตัวละครในเกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งมากๆเนี่ยคุณสามารถเอาตัวทองในเกรดเดียวกันนะครับหกดาวสามตัวมาแลกได้นะครับผมก็ทำการแลกเอสปาดาให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะไปลุยด่านสุดท้ายของวิดีโอนี้กันครับ ตัวน้อยสอง turn สิบวิชุบได้ สิบวิชุบได้ ไอสัตว์เอ้ย สามวิชุบได้สองวิชุบได้หนึ่งวิชุบได้ อ้ามึงไปกู มึงเล่นเก่งเกิน ตายซะ ตัวเดียว มา stun stun น้อง stun น้อง stun น้อง อ่าอ่า เย้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี Raiden นะครับที่สามารถเล่นจบด่าน สิบสี่ขีดห้าสิบ ได้โดยที่ไม่ได้ใช้จ่ายเลยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่า นี่เป็นเพียงแค่คอนเทนต์เท่านั้นนะครับตัวผมเองไม่ได้มีเจตนาใดๆนะครับที่จะไม่สนับสนุนเกมนะครับเดี๋ยวค่ายเกมมาดูแล้วจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจจริงๆผมเติมเกมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลงคลิปเสร็จก็ ไอ ดี นี้ก็เติมปกติแล้วแล้วก็อยากให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเนี่ยที่จะเล่นเกมนะครับได้สนุกกับเกมอย่างเต็มที่นะครับได้สัมผัสความยากได้สัมผัสความท้าทายนะครับได้สัมผัส การเติบโตแล้วก็พัฒนาเกมให้สนุกยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าจะชอบวิดีโอนี้ไงเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามผมได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผ่านทางไลฟ์สดและก็วิดีโอนะครับวันนี้ยังไงเพื่อนๆขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้ากับ Seven Knight Rebirth นะครับผมวันนี้บ๊ายบายเจอกันสวัสดีครับ